สวัสดีค่ะ ท่านผู้ร่วมเข้าประชุมทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับคำแนะนำตัวจากพิธีกรนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาบรรยายในหัวเรื่อง Anesthetizing COVID สิบเก้า parturients และ Caring for their newborn นะคะ อาจารย์จะพูดในเกี่ยวกับส่วนของแม่ที่ติดโควิดที่ต้องมาดมยาสลบนะคะ ก่อนอื่นก็ขอ declare ตัวเองก่อนนะคะ ว่าไม่ได้มีประโยชน์แอบแฝงอันใดในการบรรยายครั้งนี้ค่ะ Outline นะคะจะพูดเกี่ยวกับการระบาดของโควิดนะคะ ในหญิงตั้งครรภ์แล้วก็ physiologic change แล้วก็ transmission concern obstetric management นะคะ การดูแลทางสูติกรรมในคนไข้ที่เป็นโควิดนะคะ suggestion แล้วก็เรื่องของดมยาสลบ anesthesia รวมถึง anesthetic technique ด้วยนะคะ ซึ่งเนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นการรวบรวมของ guideline แล้วก็ recommendation ที่มีข้อมูลในปัจจุบันนะคะ เอาที่สรุปสำคัญย่อๆนะคะ ต้องยอมรับว่าเรื่องของโควิดนะคะ ก็แพร่กระจายไปทั่วโลกแล้ว โดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ในเมืองไทยนั้นมีคนติดถึงจากปี สองพันสิบเก้า จนถึงกลางปีนี้มีเกือบ สองพัน รายแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าความรุนแรงเมื่อเทียบกับการระบาดของซาร์หรือว่าเมอร์แล้วเนี่ยในหญิงตั้งครรภ์จะรุนแรงน้อยกว่า แต่ว่าถ้าเทียบจากคนที่ไม่ได้ตั้งครรภ์นะคะ ก็ถือว่ามีความรุนแรงมาก แล้วก็ ส่วนอัตราการติดเชื้อนะคะ เทียบกับคน population อื่นๆเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้มีความแตกต่างกันนะคะ คนไข้ที่เป็นคนท้องแล้วติดเชื้อเนี่ยส่วนใหญ่ความเสี่ยงก็หนึ่งมีความตั้งครรภ์ตอนอายุมากกว่า สามสิบห้า ปี แล้วก็อาจจะมีภาวะโรคอ้วน มีภาวะเรื่องของความดันโลหิตสูง หรือว่ามีประวัติเรื่องของการใช้สารเสพติดนะคะ Mortality rate ในเมืองไทยที่พบกันก็อยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ก็เกิดจากการที่ติดเชื้อลงปอด ภาวะ preterm delivery เนี่ยก็จริงๆแล้วก็ยังไม่ได้แตกต่างกันชัดเจนจากภาวะการติดเชื้ออื่นๆนะคะ แต่ว่าก็จะพบมากขึ้นในกลุ่มที่เป็น severe case infection ค่ะของโควิด ส่วนในเรื่องของ physiologic change และก็ transmission concern ในการดมยาสลบของเรานะคะ ด้วยการที่โควิด สิบเก้า เนี่ยมันส่งผลต่อหลอดเลือดทำให้เกิดความชำรุดเสียหายทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนระหว่างหญิงตั้งครรภ์สูงมากขึ้น อย่างแรกก็คือเรื่องของ vascular damage นะคะ อันนี้ก็ทำให้เกิดผลเรื่องของความเสี่ยงของการเกิด hypertension ภาวะครรภ์ ตั้งครรภ์เป็นพิษนะคะ หรือว่า preeclampsia อย่างอื่นก็คือทำให้มีภาวะเลือดออกง่าย thrombocytopenia จากเกล็ดเลือดต่ำ มีการอุดกั้นของ ลิ่มเลือดเข้าสู่ปอดนะคะ แล้วก็มีภาวะของ hypercoagulation state ที่มากยิ่งขึ้นกว่าปกติ โดยเฉพาะในหญิงตั้งครรภ์ที่อายุครรภ์เกิน สามสิบสอง สัปดาห์เนี่ย ก็จะมีเรื่องของ pulmonary function ที่มันลดลงนะคะ แล้วก็อาจจะถ้าเกิดยิ่งติดเชื้อโควิดที่มีผลลงไปสู่ปอดแล้วนั้น ก็ทำให้อาการมันรุนแรงมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นเขายังพบว่าภาวะการติดเชื้อเนี่ยส่งผลให้เกิดเรื่องของภาวะความดันต่ำได้ง่ายกว่าเมื่อคนไข้ติดเชื้อโควิดนะคะ ส่วนเรื่องของ transmission concern ก็จะมีเรื่องของ aerosol ที่เราต้อง concern มากยิ่งขึ้นนะคะ การติดเชื้อจากแม่สู่ลูกอันนี้ก็ยังเป็น questionable อยู่นะคะ ที่เราก็ต้องหาคำตอบต่อไป แล้วก็ในช่วงที่หญิงตั้งครรภ์เนี่ยใกล้จะคลอดนะคะ ในส่วนที่เป็น normal labor เนี่ยตอนที่เบ่งคลอดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดการแพร่เชื้อได้ค่อนข้างสูงนะคะ ยิ่งความปวดรุนแรงก็ยิ่งทำให้การแพร่เชื้อกระจายเนี่ยมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็สิ่งที่เราต้องกังวล อีกอันนึงก็คือเรื่องของเวลาในการตัดสินเรื่องของการ termination หรือว่ายุติครรภ์ตั้งครรภ์นะคะ เมื่อแม่มีอาการแย่ลงหรือว่าเพื่อ improve เรื่องของ maternal outcome นะคะ ซึ่งอาจจะเกิดทำให้มีเด็กเรื่องของ preterm labor หรือว่ามีเรื่องของเด็กที่คลอดออกมาแล้วน้ำหนักน้อย low birth weight ได้ค่ะ เรื่องของการดูแลทางสูติกรรมนะคะ ในคนไข้ติ่งตั้งครรภ์ที่ติดโควิดแล้วเนี่ย ในเรื่องของการตัดสินเรื่องของการคลอดนะคะ ก็คือเราก็ตัดสินเรื่องว่าจะคลอด normal labor หรือว่าคลอดเป็นซีซ่าเนี่ย จริงๆเราก็ให้ตัดสินตามความเสี่ยงของสูติกรรมทั่วไปนะคะ ไม่ได้มีความแตกต่างจากคนท้องคนอื่น แต่ว่าในกลุ่มอันนี้คือในกลุ่มที่เป็น asymptomatic นะคะ แต่ว่าในส่วนของกลุ่มที่เป็น symptomatic หรือว่ามีอาการทางเดินหายใจ pulmonary function ที่ลดลง เราก็จะตัดสินในการที่เริ่ม terminate หรือว่ายุติการตั้งครรภ์เนี่ยในอายุครรภ์ที่ สามสิบสอง หรือ สามสิบสี่ สัปดาห์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกุมารแพทย์ของแต่ละ situation นะคะที่สามารถดูแลได้ หรือเราอาจจะมีการตัดสินที่จะยุติการตั้งครรภ์ที่เร็วมากกว่านั้น ในกรณีที่มารดาต้องการที่จะต้องใส่ท่อ intubation หรือว่า need เรื่องของ ventilator support หรือว่าอาจจะ need เรื่องของการที่ต้องอนอนคว่ำในการที่จะ improve เรื่องของ maternal outcome นะคะ อันนี้ก็จะมีการ terminate ที่เร็วมากยิ่งขึ้น อันอื่นก็คือมีการพิจารณาให้เรื่องของ venous เอ่อ thromboembolism อ่า venous thromboembolism prophylaxis นะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องมีการคุยกันทั้งสูติแพทย์วิสัญญีแพทย์เป็น multidisciplinary team ในเรื่องของชนิดของยาแล้วก็ duration ที่ต้องให้นะคะ เพราะว่าคนไข้กลุ่มนี้จะมีความเสี่ยงเรื่องของลิ่มเลือดอุดตันได้ง่ายกว่าปกตินะคะ อย่างอื่นๆก็คือเรื่องของการ monitoring นะคะ การตรวจเรื่องของ fetal scalp P H testing อะไรพวกนี้ก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยง หรือการทำ internal fetal heart rate monitoring เนี่ยก็อะไรที่เป็น invasive เราก็จะพยายามหลีกเลี่ยง limit เรื่องของการ P V exam นะคะ แล้วก็ตอนในช่วงคลอด second stage นะเราก็จะมีการทำเป็น shorten in normal labor short second stage นะคะ แล้วก็ในส่วนของดมยาก็ต้องมีส่วนช่วยในการทำให้มี adequate analgesia ในช่วงระหว่างนั้น เพื่อลดการแพร่กระจายในช่วงเบ่งคลอดด้วยนะคะ อันถัดมาก็คือเรื่องของ early clamp cord นะคะ ก็คือถ้าเทียบกับคนไข้ที่ non covid ทั่วไปก็คืออาจจะไม่จำเป็นต้องทำ delay clamp cord เหมือนปกตินะคะ อย่างอื่นก็คือเรื่องของการใช้ยาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น uterotonic หรือว่าเป็นพวก painkiller ยาลดปวดต่างๆ เนี่ย ก็จะคำนึงถึงว่าพยายามหลีกเลี่ยงยาที่มีผลต่อเรื่องของ pulmonary function ค่ะ ในการให้ยาระงับความรู้สึกในการทำ normal labor นะคะ นอกจากให้ adequate pain control แล้วเนี่ย เราก็ต้องระวังเรื่องของ respiratory depression ด้วย ฉะนั้น Neuraxial เนี่ยก็เป็น choice หนึ่งที่ดีนะคะ หรือว่าที่ทำ painless labor กันนะคะ อันนี้ก็จะเลี่ยงของการเกิดเรื่องของ respiratory depression ได้ ส่วน opioid เนี่ยเราก็ต้องพยายามระวังนะคะ ในการที่จะใช้ หรือถ้าเลือกได้ก็สามารถเลือก opioid ที่มีฤทธิ์ค่อนข้างสั้นนะคะหรือว่าพวก remifentanil ต่างๆ ใน situation ที่หาได้นะคะ อย่างอื่นก็คือเรื่องของไนตรัสออกไซด์ที่มีการสูดดม หรือว่าพวก Entonox อะค่ะ ก็จริงๆ แล้วเขาบอกว่ามันไม่ใช่ non aerosol generating นะคะ เพราะว่ามันเป็นไม่มีการใช้ positive pressure อันใด แต่ว่าใน situation ที่ต้องใช้เนี่ย มันก็จำเป็นต้องมีเรื่องของฟิลเตอร์กับแท้งของไนตรัสออกไซด์นะคะ แล้วก็ในบริเวณนั้นควรต้องมี scavenging หรือว่าอากาศถ่ายเทที่ดีพอสมควร และมีการ separate คนไข้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นเรื่องของ controversy กันอยู่ในการใช้นะคะ ในแต่ละในแต่ละสถานสถาบัน อันต่อมาก็คือเรื่องของการมอนิเตอร์เด็กอย่างอื่นๆ ก็คือควรจะต้อง keep distancing พยายามห่าง แล้วก็ดูอาจจะมีการมอนิเตอร์ผ่านจอทำ continuous cardiography monitoring อย่างนี้แทนนะคะ อย่างอื่น normal labor ก็ prevent เรื่องของ thromboembolic เช่นเดียวกัน อาจจะมีการให้เรื่องของ ไอ วี fluid ที่เพียงพอ concern มากยิ่งขึ้นค่ะ การทำ epidural block นะคะ หรือว่าในในเคสที่เป็น normal labor เนี่ย นอกจากเราก็อาจจะพิจารณาทำในเวลาที่เร็วยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่า early epidural insertion ไม่จำเป็นต้องรอจนคนไข้เนี่ยปวด painful หรือว่าเปิดปากมดลูกที่เยอะมากๆแล้วถึงทำนะคะ เราสามารถทำให้เร็วกว่านั้น เพื่อที่ลดเรื่องของการ spreading นะคะ นอกจากนั้นเราก็ต้อง make sure ว่า epidural ที่เราทำเข้าไปเนี่ย work ได้ดีนะคะ มันอาจจะมีบาง journal เขาก็จะเขียนเรื่องของการ add dose หรือว่า add drug บางตัวเพื่อ improve เรื่องของ onset ที่เร็วขึ้น แล้วก็เรื่องของ potency ค่ะ ก็ยังไม่ได้มีconclude ว่าต้องเป็นยังไงนะคะ อันอื่นก็คือข้อดีของ epidural ที่ช่วยก็คือมันจะสามารถทำให้เราสามารถ turn เป็น caesar ได้เลย โดยที่ไม่ต้องมาลุ้นว่าจะต้องมีการทำ จี เอ แบบ intubation นะคะ อันนี้ก็จะลดความเสี่ยงตรงนี้ลงที่จะต้อง intubation คนไข้ แล้วก็ในกรณีที่คนไข้ที่เราไม่ได้มีเวลาที่จะรอเรื่องของผล lab platelet เขาเนี่ยเขาก็ให้ชั่ง risk benefit เราเองนะคะว่าการทำแล้วมันมีผลได้ข้อดีหรือมากกว่าข้อเสียนะคะ ในความเสี่ยงที่จะเกิดเรื่องของ hematoma อะไรต่างๆ อย่างอื่นก็คือเรื่องของ hypotension แม้ว่าเป็น epidural ก็ตามนะคะ ในคนไข้ที่เป็นโควิด positive เนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดเรื่องของ hypotension เช่นเดียวกันค่ะใน choice ที่เป็น cesarean delivery นะคะ การให้ออกซิเจนเนี่ยเขาก็บอกว่าก็ไม่ได้ว่าต้องให้เป็น routine ทุกรายนะคะ เราจะให้เมื่อมี indication เท่านั้นนะคะ หรือว่าถ้าต้องให้จริงๆเนี่ย กรณีที่ว่าต้องการจะ support ลูกนะคะ ก็ให้เป็นแบบ low flow นะคะ เพื่อลดเรื่องของ aerosol spreading ค่ะ แล้วก็ในการ caesar เนี่ย choice เรื่องของ neuraxial ก็ยังดีกว่านะคะ เมื่อเทียบกับ จี เอ เขาบอกว่าเรื่องของ maternal และ fetal outcome เนี่ยก็ค่อนข้างโอเคกว่าค่ะ ส่วนใน short time ก็ในการทำ spinal block ถ้าเราเลือกทำ spinal block ในการทำ caesar เนี่ยก็ให้คนที่ทำเนี่ยเป็นคนที่มี experience นะคะ เพื่อที่จะ short ในเวลาช่วงที่ทำให้น้อยที่สุด แล้วก็อาจจะต้องมีการให้ยาเรื่องของ prevent เรื่องของ nausea vomiting ร่วมด้วย เพราะว่าการคลื่นไส้อาเจียนหรือขย้อนก็ทำให้มีการเรื่องของ spreading ต่อมาได้นะคะ อันที่กล่าวไปแล้วก็จะเป็นเรื่องของ uterotonic drug นะคะ ที่มีผลเรื่องของ bronchospasm อย่าง carboprost อะไรพวกนี้ก็มีรายงาน report ว่ามันเกิดเรื่องของ bronchospasm หรือว่าตัวยาอื่นๆ ในกลุ่มของ Nalador อะไรอย่างนี้ก็เช่นกันนะคะ ถ้ามีการให้เร็วจนเกินไป ยาที่มีเอฟเฟกต่อเรื่องของ pulmonary เนี่ยก็จะค่อนข้างระวังพอสมควรค่ะ ในกรณีที่เป็น general anesthesia นะคะ ก็จะทำกรณีที่คนไข้เนี่ยไม่สามารถที่จะทำ neuraxial block ได้นะคะ หรือว่าใน severe case ที่มีเรื่องของ respiratory compromise oxygen sat เนี่ยค่อนข้างต่ำ อันนี้เราก็จะตัดสินใจทำเป็นแบบ จี เอ นะคะ โดย rapid sequence induction แล้วก็มีการใช้ video laryngoscope ด้วย การแต่งตัวเรื่องของการ prevention อย่างอื่นเนี่ยก็คล้ายๆกับคนไข้โควิดทั่วไปนะคะ มี room setup ใส่ พี พี อี machine suction อะไรเงี้ยก็คือเตรียมเหมือนคนไข้โควิดกลุ่มอื่นๆค่ะ อย่างอื่นก็คือเรื่องของการให้ dexa เพื่อลดเรื่องของ พี โอ เอ็น วี ในเคสที่ต้อง จี เอ นะคะ อันนี้ก็ถ้าในกรณีที่คนไข้มีการได้มาแล้ว หรือว่ามีการ prolong exposure ของกลุ่มสเตียรอยด์แล้วเราอาจจะไม่จำเป็นต้องให้ซ้ำนะคะ การใช้แมกนีเซียมเขาก็บอกว่าให้ควรระมัดระวัง เพราะมันอาจจะมีการสะสมโดสได้เรื่องของเรื่องของ renal อาจจะต้องมีการเช็ค แล้วก็ระวังเรื่องของ respiratory depression effect นะคะ จากตัวของยาเองค่ะ ก่อนจะจบนะคะ ก็ขอ take home message เล็กน้อยนะคะ เนื่องจากเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยที่แพร่ระบาดไปเนี่ยมันค่อนข้างเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับวิสัญญีแพทย์เราเช่นเดียวกันนะคะ เพราะคนไข้ในกลุ่มของเราเนี่ยนอกจากมีความเสี่ยงแล้วก็ต้องอาจจะเกิดเรื่องของ complication ได้มากกว่าด้วยตัวของโรคที่ส่งผลต่อคนไข้นะคะ การดูแลกันเป็นแบบ multidisciplinary team เนี่ยค่อนข้างสำคัญ ต้องมีการปรึกษาระหว่างสูติแพทย์ แล้วก็เรื่องของวิสัญญีแพทย์แม้ว่าในการเลือกใช้ยาต่างๆนะคะ แล้วก็โดยท้ายสุดเนี่ยตัวคนไข้เองก็มีส่วนสำคัญในการตัดสินใจ choice of anesthesia ของตัวเองเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ผลที่อาจจะเกิดขึ้นตามมา ฉะนั้น อีกอย่างหนึ่งก็คือ experience นะคะ คือถึงว่า ก็มีความสำคัญแม้กระทั่ง short second stage หรือว่าการทำ painless labor หรือว่าการทำ spinal block ก็ตามนะคะ ก็ควรที่จะต้องอาจต้องเป็นคนที่ค่อนข้างมีประสบการณ์ในการทำในจุดนี้ สุดท้ายนี้นะคะก็คือในส่วนของแม่นะคะ เราต้องดูแลทั้งเรื่องของภาวะจิตใจของคุณแม่ด้วยอย่าลืมนะคะ คนไข้มารดาที่มีโควิดนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องของ anxiety เช่นเดียวกันค่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ส่วนคำถามถ้าใครมีคำถามให้ส่งมาในแชทอาจารย์จะตอบพร้อมกันกับอาจารย์ดรุณีนะคะ หลังจบ session ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน วันนี้ก็มาต่อที่part สองของเรื่อง Anesthetizing COVID nineteen parturients and Caring for their newborns ค่ะ สำหรับ content ในวันนี้นะคะ ก็จะมาพูดถึงการ care of healthcare providers นะคะ แล้วก็ โควิด สิบเก้า pandemic in newborns นะคะ จากมารดาที่เป็น โควิด สิบเก้า clinical presentation และ severity นะคะ การ care of newborn of โควิด สิบเก้า mothers ค่ะ infection prevention and control และ ending isolation ค่ะ สำหรับการดูแล healthcare providers นะคะ ควรจะมีการ communication ระหว่างทีมงานทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูติแพทย์ กุมารแพทย์ วิสัญญีแพทย์ และ scrub nurse ทุกท่านนะคะ โดยมีการจำกัดบุคลากรที่เข้าไปในห้องผ่าตัดด้วยนะคะ Precaution aerosol generating procedure นะคะ เช่นการใส่ท่อช่วยหายใจ การ extubation การ suction หรือการให้ออกซิเจน high flow นะคะ การ appropriate personal protective equipment นะคะ เช่นการใส่ เอ็น เก้าสิบห้า ใส่เสื้อกาว ถุงมือ face shield หรือว่าแว่นนะคะ อยู่ในห้องที่เป็น negative pressure rooms นะคะ เครื่อง anesthetic machine ควรจะเตรียมพวก HEPA filter นะคะ แล้วก็มี closed suction นะคะ เตรียม video laryngoscope ค่ะ แล้วก็มี COVID drug kit หรือ cart นะคะ ที่มียาและก็อุปกรณ์ที่จำเป็นในเคสนั้นๆค่ะ แน่นอนว่าหากเกิดภาวะฉุกเฉินเร่งด่วนในคุณแม่ที่จะคลอดบุตรนะคะ ก็จะเกิด perimortem นะคะ ทีม resuscitation team ควรจะคำนึงเสมอนะคะ ว่าควรจะใส่ชุด พี พี อี แบบ full นะคะ หากมีการไม่สวมใส่ตาม recommend พี พี อี แล้วก็จะทำให้เกิด serious cause infection ใน healthcare worker ได้นะคะ Postpartum management นะคะ ในทารกแรกเกิดที่เกิดขึ้นมาจากมารดาที่เป็นโควิด สิบเก้า นะคะ ก็จะมีการ transfer ไปที่ เอ็น ไอ ซี ยู นะคะ หากเป็นเด็กที่แย่ต้องการ ventilator นะคะ หรือไปที่ isolate ward นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กดีนะคะ แล้วก็การ transfer นั้นก็ควรจะไปตาม hospital protocol นั้นๆนะคะ หลังจาก transfer เสร็จสิ้นนะคะ ทั้งบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านก็ควรที่จะอาบน้ำสระผม แล้วก็มีการเปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มใหม่เพื่อเริ่มเคสถัดไปนะคะ และมี disinfection room ในห้องที่มีการผ่าตัดตาม infectious control protocol นะคะ โดยปกติก็ turnaround time ประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ เพื่อเริ่มเคสถัดไปได้ค่ะ สำหรับโควิด สิบเก้า pandemic ใน newborn จากมารดาที่เป็นโควิด สิบเก้า นะคะ แน่นอนว่าก็ทำให้เกิดภาวะ preterm labor ได้นะคะ คิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์นะคะ และจาก infant ประมาณ สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รายนะคะ พบว่ามี positive สามร้อยห้า รายนะคะ และยัง indeterminate เนี่ยประมาณ สิบสี่ ราย รวมกัน แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ย positive นะคะ โอกาสในการติดเชื้อของผู้ป่วยทารกแรกเกิดนะคะ ต่อเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย ก็ SARS-โควี ทู เนี่ยจะไปจับกับ angiotensin converting enzyme two receptor หรือ เอ ซี อี ทู receptor นะคะ ที่บริเวณ type two alveolar epithelial cell นะคะ และ เอ ซี อี ทู receptor ตัวนี้ก็จะยัง immature อยู่ในผู้ป่วยเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เกิด damage cytokine reaction ที่น้อยกว่า แล้วก็โอกาสในการติดเชื้อ SARS-โควี ทู infection ก็น้อยกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับ adult นะคะ ทีนี้ route ของการ transmission นะคะ ก็ vertical transmission ในช่วงที่ระหว่างตั้งครรภ์นะคะ ก็พบว่าโอกาสในการเกิดเนี่ยน้อยมากนะคะ หรืออาจจะไม่เคยเจอนะคะ แต่ยังไม่ชัดเจนนะคะ แต่สำหรับ amniotic fluid vaginal mucus placenta หรือ umbilical cord cord blood หรือ neonatal stool เนี่ยก็พบว่าไม่เจอนะคะ ส่วน horizontal transmission post delivery นะคะ ก็หลักๆเลยเนี่ยก็มักจะเจอจาก respiratory droplet นะคะ จาก neonate ไป expose กับมารดาที่เป็นโควิด สิบเก้า หรือพลากรที่มีเชื้อโควิด สิบเก้า มานะคะ สำหรับ clinical presentation และ severity นะคะ ในผู้ป่วยทารกแรกเกิดนะคะ ที่เจอได้ก็จะมีไข้นะคะ มากกว่า สามสิบแปด องศา lethargy rhinorrhea มี cough tachypnea increased work of breathing นะคะ vomiting diarrhea นะคะ poor feeding แล้วก็ investigation นะคะ ก็พบว่า ซี บี ซี ก็จะ normal หรือว่า low white blood cell นะคะ lymphopenia ได้ มี mild thrombocytopenia ได้นะคะ abnormal liver function test chest X-ray ก็พบว่ามี pulmonary infiltration ได้ค่ะ โควิด สิบเก้า ในผู้ป่วยทารกแรกเกิดเนี่ยก็ uncommon นะคะ ถ้าเจอก็มักจะเป็น asymptomatic หรือเอ่อเป็นแค่ mild disease เท่านั้น แล้วก็ recovery ได้นะคะ แต่ถ้าเป็น severe illness ใน neonate ที่ require mechanical ventilation นะคะ ก็พบพบได้น้อยนะคะ ถ้าพบก็มักจะมีเอ่อเรื่องของ underlying disease เดิมของเขา แล้วก็เป็น preterm infant นะคะ จี เอ น้อยกว่า สามสิบเจ็ด week ค่ะ สำหรับ testing recommendation นะคะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นทารกแรกเกิดที่เกิดจากมารดาที่สงสัยหรือ confirm แล้วว่าเป็นโควิด สิบเก้า รวมทั้งมีอาการ infection ขึ้นมาเนี่ย ควรจะ confirm โดยการตรวจ SARS-โควี ทู อาร์ เอ็น เอ โดยส่งตรวจ reverse transcriptase polymerase chain reaction หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ โดย swab ที่ nasopharynx และ oropharynx นะคะ ที่อายุ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หาก negative ควรจะ repeat ซ้ำที่ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ สำหรับการดูแลทารกแรกเกิดที่มีมารดาเป็นโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ประเด็นเรื่องของการ delay cord clamping นะคะ ก็ยังมีข้อมูลไม่ชัดเจนนะคะ skin to skin bonding ก็ยังไม่ชัดเจนแต่หลาย ๆ paper ก็ recommend ให้มี early skin to skin bonding นะคะ ส่วน breastfeeding นะคะก็ recommend นะคะ เพราะว่าพบแล้วว่าไม่เจอไวรัส transmission ใน breast milk ของมารดาที่เป็นโควิด สิบเก้า นะคะ และควรจะให้ทั้งมารดาแล้วก็ทารกแรกเกิดเนี่ยควรจะ isolate จากคนอื่นนะคะ มารดามีการสวมแมสแล้วก็มี hand hygiene ที่เหมาะสมนะคะ keep distance มากกว่า หก ฟุตหรือ สอง เมตรนะคะ หรือให้ทารกเนี่ยอยู่ที่ incubator ค่ะ สำหรับ infection prevention control นะคะ อัตราในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในทารกแรกเกิดเนี่ยไม่เกี่ยวข้องไม่สัมพันธ์กับโหมดของ delivery นะคะ หรือ method ใน infant feeding นะคะ หรือรวมถึง contact mother กับคนที่สงสัยหรือ confirm แล้วว่าเป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกันนะคะสำหรับมารดาที่สงสัยและ confirm แล้วว่าเป็นโควิด สิบเก้า รวมถึงทารกแรกเกิดด้วยเนี่ยควรจะ isolate จาก healthy mother หรือว่า neonate คนอื่นๆด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะเรื่องของการ ending isolation นะคะสำหรับทารกแล้วก็ มารดานะคะที่มี symptomatic โควิด สิบเก้า แล้วนะคะ ควรจะยุติการ isolate ได้เนี่ยเมื่อ มีอาการมา สิบ วันนะคะ และไม่มีไข้แล้วอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่ไม่ได้กินยาลดไข้นะคะ แล้วก็อาการอื่นๆของเขาเนี่ย improvement นะคะ ยุติได้นะคะ ส่วน คนที่มีการติดเชื้อแต่ว่าไม่มีอาการนะคะ ก็สามารถ discontinue ได้เมื่อ สิบ วันนะคะ หลังจาก positive test ครั้งแรกนะคะ แต่หากเป็น severe ill นะคะ ต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ อยู่ ไอ ซี ยู หรือว่าต้องใช้ ventilator support นะคะ หรือเป็นบุคลาบุคคลที่ มี severely immunocompromised host นะคะ ก็ควรจะ extend เวลาระยะเวลาในการ กักตัวเนี่ยไปจนถึง ยี่สิบ วันนะคะ และอาการไข้เนี่ยไม่มีแล้วอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ โดยที่ไม่กินยาลดไข้ และอาการอื่นๆของเขาเนี่ย improvement ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนะคะ take home message ก็อยากฝากเรื่องของการดูแล healthcare provider นะคะ ให้มีการสวมชุด full พี พี อี นะคะ จำกัดบุคลากรที่มี experience ให้น้อยที่สุดที่เข้าไปห้องผ่าตัดนะคะ รวมถึงการเตรียมอุปกรณ์ เตรียมยาให้พร้อมใช้นะคะ การดูแลผู้ป่วยทารกแรกเกิดนะคะ แล้วก็มารดาที่เป็นโควิด สิบเก้า เนี่ย ก็ให้คำนึงถึงเรื่องของหัตถการพวก aerosol generating procedure ด้วยนะคะ สายสัมพันธ์ระหว่างแม่และลูกก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ แล้วก็เรื่องของ breastfeeding นะคะ หากทำได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เรื่องของ infection prevention แล้วก็ control นะคะ ทั้งมารดาแล้วก็บุคลากรนะคะ ที่ดูแลเนี่ยก็ควรที่จะสวมแมสนะคะ hand hygiene แล้วก็ keep distance อย่างน้อย สอง เมตรนะคะ แล้วก็ ending isolation ก็ขึ้นอยู่กับว่า ผู้ป่วยเนี่ยเป็นแบบ asymptomatic หรือว่าเป็นแค่ mild to moderate disease นะคะ ก็ให้ isolate ยุติการ กักตัวได้เนี่ย สิบ วันนะคะ แต่ถ้าเป็น severely ill นะคะ หรือมี immunocompromised host เนี่ย ก็ควรจะ extend duration ในการ isolation เนี่ยไปจนถึง ยี่สิบ วันนะคะ หลังจากที่มีอาการ และไม่มีไข้แล้วอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ไม่ได้ทานยาลดไข้นะคะ แล้วก็อาการอื่นๆเนี่ย improvement ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำถามนะคะจากผู้เข้าร่วมประชุมนะคะ ก็มีคำถามจะถามอาจารย์โมซิชานะคะ ก็คือถ้ามีสตรีหญิงตั้งครรภ์นะคะ ติดเชื้อโควิดนะคะ แล้วก็จะต้องมาเซ็นมาผ่าตัดคลอดบุตรนะคะ เขาจะมีความเสี่ยงมากกว่าคนปกติมากไหมคะอาจารย์
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าสตรีตั้งครรภ์นั้นมีอาการของโควิดมากน้อยแค่ไหน
เปิดไหม
ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าสตรีตั้งครรภ์ที่ติดโควิดเนี่ยมีความรุนแรงมากแค่ไหนนะคะ เพราะว่าถ้าในกรณีที่ไม่มี asymptomatic หรือว่าอาการไม่ได้รุนแรงนักนะคะ เรื่องของความเสี่ยงนะจริงๆก็แทบจะไม่ได้แตกต่างจากคนที่ไม่ได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เลยนะคะ แต่ว่าถ้าในกรณีที่มารดาตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อโควิดน่ะมีอาการของ respiratory symptom หรือว่ามีอาการรุนแรงของโรคอย่างอื่นๆเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงที่เราต้องระวังถ้าหากจะต้อง spinal block อะค่ะ เรื่องของ coagulation หรือว่าความเสี่ยงที่จะเกิดเรื่องของ พี อี แล้วก็ความเสี่ยงที่จะเกิดเรื่องของเอ่อความดันโลหิตต่ำที่ได้ง่ายกว่าปกตินะคะ ก็ส่วนอย่างอื่นก็คือในเรื่องของบุตรนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าแม่มีอาการเรื่องของ respiratory symptom เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการยุติการตั้งครรภ์เนี่ยค่อนข้างเร็วกว่าปกติ แล้วก็ลูกอาจจะมีเรื่องของภาวะ preterm นะคะคลอดก่อนกำหนดเป็นเป็นปัญหาของของทารกในครรภ์ค่ะ
ค่ะ อีกคำถามนะคะ ก็ การดูแลระหว่างรอคลอดนะคะ ของหญิงตั้งครรภ์นะคะ ที่เขามีอาการปวดครรภ์คลอดแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าหากที่โรงพยาบาลนั้นเนี่ยไม่ได้มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ ที่สามารถทำ epidural block ได้นะคะอาจารย์ อาจารย์โมซิชามีคำแนะนำไหมคะสำหรับการระงับปวด วิธีไหนนอกเหนือจาก epidural block อีกค่ะ
ก็จริงๆแล้วหลักการเนี่ยระหว่างที่ติดหญิงตั้งครรภ์ที่ติดโควิดแล้วรอเจ็บครรภ์คลอดระหว่างรอคลอดนะคะ ก็เราจะพยายามหลีกเลี่ยงอะค่ะยาที่มีผลต่อการกดการหายใจทำให้เกิดการไอหรือว่าเกิดเรื่องของ bronchospasm นะคะ ซึ่งจริงๆตัวยาของเราก็อาจจะส่งผลตรงนี้ด้วย ฉะนั้นถ้าหากหรือมันไม่มียาตัวอื่นจริงๆ หรือว่าจำเป็นต้องใช้ก็ต้องพยายามเลือกตัวที่ short acting แล้วก็ออกฤทธิ์สั้นที่สุดนะคะ หรือในบางกรณีก็คือหมอสูติแพทย์เนี่ยคือถ้าเราไม่ได้ทำ epidural block นะคะ ในส่วนนี้จะเป็นสูติแพทย์ที่ดูแลเรื่องของการระงับปวด เขาก็อาจจะมีการตัดสินให้ cesarean section เอ่อ early กว่าที่ในกรณีที่คนไข้ที่ไม่ได้เป็นเคสโควิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ อีกคำถามนะคะอาจารย์ มีหญิงตั้งครรภ์นะคะ จี เอ สามสิบแปด วี ค่ะ ตรวจพบว่ามี พี ซี อาร์ ครั้งแรกเมื่อ เจ็ด วันที่แล้วค่ะ พี ซี อาร์ นะคะ positive เนาะ แล้วก็ค่า ซี ที ได้ สามสิบแปด ค่ะ จะเซตมาผ่าตัด cesarean section นะคะ อ่าวันที่
อืม
แปด พฤศจิกายนอย่างเนี้ย เราจะต้องดมยาแบบไหนคะอาจารย์ แล้วเราจะต้องจำเป็นไหมที่จะต้องตรวจ พี ซี อาร์ ใหม่อีกรอบเนี้ยค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเจ็ดวันเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ครบ isolate นะคะ ก็คือยังถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอยู่ถึงแม้ตรวจผลเนี่ยสามสิบแปดเนี่ยก็คือค่อนข้างอยู่ใน gray zone เหมือนกันนะคะ ถามว่าถ้าเทคนิคคือคนนี้คงต้องดมคล้ายกับคนไข้ที่เป็นโควิดเลยค่ะ ซึ่งซึ่ง choice เนี่ยก็คืออยู่ที่ว่าแม่แย่ไหม ถ้าไม่ได้แย่ก็คงทำ spinal block นะคะ
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะอาจารย์
ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับคำถามจากท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านเลยนะคะ มีคำถามมากมายเลยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเรามีเวลาที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ ก็จะขออนุญาตตอบในแชทอีกทีหนึ่งนะคะ แต่อย่างไรก็ตามผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านสามารถส่งคำถามเพิ่มเติมได้ในแชทได้เลยนะคะ หรือข้อความใน YouTube Live ก็ได้ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยตอบให้นะคะ ค่ะสำหรับ session นี้นะคะ ก็เวลาก็จำกัดนะคะ หมดไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ขอบคุณผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ